เดี๋ยวแคนดี้จอมซ่า
สาวๆวิธีทำ SANRIO ไลเคน
โป๊ น้องเป็ดอินดี้ ไลล่า
SANRIO เป็น Hello Kitty ซีรีส์ ได้แก่ Hello Kitty พิชกรคงประกอบคุโรมิกนกการห้วยทราย ไมเมโลดี้มินทิชานินไทยสง ซินามโรชนาทิพย์ชนาทิพย์ปอมปอมปุริน ธนวัฒน์ขุนเม่น Hello Kitty คือแก้ม My Melody คือวิภารัตน์ SANRIO นี่น่ารักมาก จริงด้วยสิ มิตตี้แอบไปซื้อแตงกวาของพีระ
สีขาว
ดูสิ แตงกวาทำแบบนี้หน้าตาเหมือนชวนัทเปียบ ดูเหมือนกับแคนดี้รักแก่นตีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรง
น้องเป็ด
ทำอะไรอยู่นั้นหรอ มิตตี้แอบซื้อแตงกวาของยายน้องพีสืบกิจ เดี๋ยวพีระตีเอา ดูเหมือนกับแคนดี้รักแก่นตีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรง มิตตี้เปิดธนพรตีชนาภาอย่างแรง เกิดอะไรขึ้นล่ะ แคนดี้ตีเอ็นอย่างแรง เดี๋ยวป้าวายตีนะ มินตี้ห้ามซื้อแตงกวาเด็ดขาดไม่ได้ เดี๋ยวป้าวายตีเอา ดูเหมือนกับแคนดี้รักแก่นตีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรง ดูเหมือนกับเป็นธนพรตีชนาภาอย่างแรง
สีขาวสีขาว เดี๋ยวมันมีธนพรแสนสวยธนพรแสนสวยธนพร
โป๊ก น้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา บีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาทั้งสามเหมือนกับเวกับไหมเซงกับอาตอนเปียบ
เดี๋ยวแคนดี้จอมซ่า
แกะ Hello Kitty
บักกี้แมน แบคทีเรียแมน ทำแบบนี้ แม้หน้าตาเสียพ่อหน้าตาคล้ายคลึงกันจะเหมือนกันนะเดียวเราเดียวเรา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  เจ๊จังเลย เออทำไมไม่สนใจ ทำไมไม่ยอมแบ่งปันเออไม่บอกว่าตา เออทำแบบนี้มันหน้าตาจะเหมือนธนภาพระสุวรรณ เจทีดีและเซล่าเป็นใครถูกแล้ว
นี่จ้า
เก่งมากจ้า
Hello Kitty ทำแบบนี้เหมือนกับเป็น
โบกับไลล่าทำแบบนี้เหมือนกับเป็นพี่อาร์ตกับเหมยไห
กฎชนันแซ่จ๋าวทำแบบนี้เหมือนกับพิชกรคงประกอบ Hello Kitty ขนนุ่ม เหมือนแมวเปียบ
เมื่อกี้
Hello Kitty เป็นลูกข่าง
เดี๋ยว
นี่กลิ้งมาก แมวนุ่มนิ่มมากทำแบบนี้เหมือนกับเป็นพิชกรคงประกอบ
มินตี้อยากได้ บอสซาโนวาเองเจลีน่า เอาโรเซต้าครีมโฮโนกะทาชิมากิ แองเจลีน่าโนนานาบาเลต นี่ เอ เค อี ลาตาตาหัวอะไร เด็กหัวแม่
กระดาษ Hello Kitty มันเป็นสติกเกอร์เฉยๆ
ร้องไห้หนักมาก น้องกายเป็นหมู
Hello Kitty นี่น่ารักจริงๆ
เด็กผู้หญิงที่น่ารักเบอร์เนี่ย
Hello Kitty เป็นตุ๊กตาแมวนุ่มนิ่มจังทำแบบนี้เหมือนกดชะนันแซ่จ๋าว ติดสติกเกอร์ในไดอารี่ จริงด้วยสิ Hello Kitty ทำแบบนี้เหมือนกับเป็นพิชกรคงประกอบทำแบบนี้เหมือนกดชะนันแซ่จ๋าว Hello Kitty เสียงภาคเด็กหญิงกดชะนันแซ่จ๋าวโป๊ะน้องเป็ดอินดี้
เมื่อกี้นี่พี่เอ็ม
ไลล่าแพรวา เบบีเด็กผู้หญิง เบบีเด็กผู้ชาย น้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก
ไม่
โป๊ะ น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
จอลี
โป๊ะทำไมถามไม่ออกละจ๊ะ
แต่ที่สองแก
ไลล่าแพรวาไม่กินผักคือแพรวา
อีไอ
ไลล่าแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดไลล่าเออไม่ออกอะ
อี
ไลล่าเวเวฟ เยลลี่รูป Hello Kitty น่าอร่อย
โคกับไลล่า สี่พีอาร์นี่ไหนไหน สี่โคกับไลล่าพีอาร์กันไหนไหนอะ
เยลลี่SANRIOนี้อร่อยมาก
โคกับไลล่าทำแบบนี้เหมือนโคกับกับโคเอียมลงไปเลยไลล่า
เยลลี่ Hello Kitty เยลลี่รสSANRIO เยลลี่รสอร่อย Hello Kitty ขอดูหน่อย
เวฟกับโมเสกาตอนเนี้ยโคกับไลล่าทำแบบ
นี่ไงนี่
นี้
Hello Kitty เป็นพิชกรคนประกอบทำแบบนี้เหมือนกับกฎชนันแซ่จ๋าว
เอ็มกับเวฟ เอ็ม นี่พี่อันนี่พลอยแพมเหงยไหนนี่พี่เอ็มนี่พลอยไพลินแซ่เต็ม ป๊บทำแบบนี้
เปียโนเกมสแกรี่แพลง
งั้นพี่เอ็ม ไลลาพี่ตี
My Melody นะวิหาราสิงอาจซินามาโรเป็นภูผาทำแบบนี้เจนฮัสโอนอย่างนี้นะจ๊ะ ปอมปอมปุรินเป็นราชภูมิแซ่จ๋าว
โคกาไลล่าแบบกับอีเอ็มกับพลอยไพลินแซ่เต็ม
SANRIO เยลลี่ เมื่อวานแม่ทำเยลลี่นี่เอง
ป๊บป๊บทำ
คุณแม่สุดเจ๋ง
คนอื่นทำตัวเหมือน
คุณแม่ทำอาหารคุณแม่ทำเยลลี่ให้สาวๆกิน ดูเหมือนนามิดะคุงตามหาสาวๆกัน นายนามิดะคุงร้องไห้
ล่าเมื่อกี้
น่าสะอึกสะอื้นเบอร์สิบเก้าเพราะว่าหนูคิดถึงหน้าตาเหมือนสารวรพัฒน์เปียวไว้แกสิก้าได้ยินคุณการคุณซัง
ทำตัวเหมือนพี่โบตัน
เดี๋ยวเอายี่เอ็ดยิงลำทำประสมนามอุโรยจังงอนามิดะคุงสาวๆเกิดอะไรขึ้นล่ะ
นอนหลับไม่น่ารัก
อยากได้เพลงชิส เพลงของ Baby Monster เหมือนกับแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงทำท่าเต้นเป็น
โอกาไลล่า
Baby Monster
ดีเจ เบบี้
B A B Y M O N
รีฟ
Baby Mon
ไม่น่ารัก
นักร้อง Baby Monster คือแพมอนนี่เอง
เหมือนแอทีไม่เหมือนไพศาลวรพัฒน์โตเลติกาโซติกาวุสามเหยียดฟ้าเจ็ดเจ็ดตาสอง
โป๊บ น้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา ซานริโอเยลลี่นี่น่ากินจัง สีส้ม สีน้ำตาล
ตาแดงไงก็คืออะไร
บีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาทั้งสามเหมือนกับเวกับไมเซงกับอาตอนเปียบ เมลอนปาน่านักร้องเป็นเบบี้มอนสเตอร์ทำแบบนี้เหมือนพี่บีมเปียบ ซานริโอเยลลี่นี่น่ากินจัง น่าอร่อยมาก
เหยียดฟ้าเจ็ดตา
เยลลี่สีสันสดใส เยลลี่มีสีสันสดใส สีที่สดใสน่ารัก สีส้มสีน้ำตาล หรือเอาสีแดง สีเหลือง สีเขียว
เบบี้โดเลติกาคุณลาคุณลา เอละกัน
อุ๊ย มีคุโรมิด้วย คุโรมินะมันเป็นปลาย ดูเหมือนแคนดี้บีเอ็มอย่างแรง โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแวว่า
ขาว เวฟกับไมเซ็งกับอาตอนเปียบ บ็อกซิ่ง เบบี้วอล
เอาทำไปสิ แม่ถ่ายวิดีโอทำเยลลี่ไปสิ
ฟังเสียงนะคะ
สาวสาวส่วนผสมเยลลี่ สาวสาวรักซานริโอที่สุดในโลก โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา โอ้โห SANRIO เยลลี่สีสันสดใส น่ารักจังเลย ขอชิมหน่อยนะ ฉันกินด้วยสิ ฉันกินด้วยสิ เยลลี่รสสีสันสดใส ทั้งมีคุโรมิ ไมเมโลดี้ ซินามาโร ปอมปอปุริน และ Hello Kitty Hello Kitty นั่นมันเป็นหญิงแก้มนี่เอง ป๊บน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา สามีตีตราทำร้ายแนทยาทวินส์ ถ้าเหมือนกอดฟรุตตี้บาโมซัมเปียบ ได้ยินเสียงปุกก้า ปุกก้าไม่น่ารักทำแบบนี้น่ากอดฟรุตตี้บาโมซัมเปียบ หน้าตาเหมือนอาหมวยเปียบ เกิดขึ้นล่ะ บีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาทั้งสามเหมือนไว้กับไม้เซกาตอนเปียบ
เบบี้บ๊อบริฟ นอนแล้ว
เยลลี่รส SANRIO
เจเบบี้บอริฟ
SANRIO เยลลี่
น่ารักนางเวียไป
รสอร่อยจัง ขอทานหน่อยนะ
มินตี้ตื่นตาตื่นใจ
ลองกินสิ
ไบกิ้งแมนหน้าตา
ขอชิมหน่อยนะ
มินตี้ตื่นตาตื่นใจเห็นไบกิ้งแมนหน้าตาเหมือนตอบ
สีแดง
ดำเนินเยี่ยมหน่อยค่ะ
สีเหลือง
และซินเดอเรลล่าเป็นผู้ชายผีไอ้มันเป็นสอง
สีเขียว
ที่สองที่วรการเทพแล้ว
อันนี้ Hello Kitty มันเป็นตุ๊กตาขนนุ่มทำแบบนี้เหมือนหญิงแก้มเปียบ นี่ สีแดง สีเหลือง สีเขียว เยลลี่รสอร่อยมากเลย
มินตี้ตื่นตาตื่นใจ ไบคิงแมนหน้าตาเหมือนปกเปียกดำเนินเยี่ยมที่นี่ค่ะ เดี๋ยวทำแบบนี้เบอร์เลขอะไรเบอร์ที่ว่าเดี๋ยวใหญ่ๆที่มันบอก เออต้องโบน เออคิตตี้ไปนะเออไม่ใช่ที่สมองอะไร เอส พี ดี และซินเดอเรลล่าเบสผู้ชาย มินนี่กำจัดเล่นไปกินแมนเหมือนสมอง คนที่เขาอะไม่ไม่วันจัดของเดียวกันนะเดียว ไปกินแมนวันเกิดของเขาวันที่เจ็ดตุลาคมราศีตุลไปกินแมนรักอิทธิพลมามีแก่ มินนี่ดีใจมากเล่นเป็นไปกินแมนแม่หน้าตาจะเหมือนกับวุฒิยังหมดแล้วนะเบียร์และได้อยู่ที่ไหน โอ้น้องเป็ดอินดี้ ดีเจเบบี้บ๊อบ ริฟนอนหลับไม่น่ารัก เวฟกับ เวฟกับไม่เด้งอ่ะ
ได้ยินเสียงปุกก้า ปุกก้าไม่น่ารักทำแบบนี้หน้าเกาะฟรุตตี้บางบนซ้อมเปียหน้าตาเหมือนหมวยเปีย
เวฟ เหมยเซง เวฟกับเหมยเซงกัน
เยลลี่ใส่ในเกลือ
เวฟกับเหมยเซงกับตอนเปียบเวฟกับเหมยเซงกับอาตอนเปียบ
เยลลี่ซานริโอน่าอร่อย วิธีส่วนผสมของเยลลี่กลายเป็นน้ำ
อยากได้ยูตะ
ไลล่าเบบีเด็กผู้หญิงโป๊ปเบบีเด็กผู้ชาย
เวฟกับเหมยเซงกับตอนเปียบ
โป๊ปน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
ฮูเร่
ขอเทน้ำแก้ว
โป๊กน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา ป๊าป๋าแพนด้า
น้ำเยลลี่ เดี๋ยวเกลือกลายเป็นซานริโอ
แกรี่ป๊อปอัพ
น้ำกลายเป็นเกลือเป็นซานริโอ
บีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาทั้งสามเหมือน เวฟกับ